สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับเราแคคตัสเปื้อนฝุ่นค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเรามีความรู้จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ก็คือจะพามาเก็บหน่อของกระบองเพชรนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะเก็บตัวนี้ค่ะก็คือโรบิเวียนะคะ แล้วก็ยิมโนนะคะ การเก็บก็ง่ายมากๆเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ เราจะใช้ฟอร์เซปนะคะ ในการคีบหน่อของกระบองเพชรนะคะ เพื่อป้องกันหนามที่จะมาตำนิ้ว ของเรานะคะ นี่ก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือใช้ง่ายมากนะคะ ก็คือคีบได้สบายๆเลยนะคะ เรามาเริ่มเก็บหน่อของเขากันเลยนะคะ ก็เริ่มจากต้นนี้ละกันนะคะ อันนี้ก็ทิ้งไว้นานมากนะคะ หน่อก็จะเบียดเสียดกันมากนะคะ ก็แน่นมากๆค่ะ ได้โอกาสวันนี้แล้วก็คือเราจะเก็บไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือแผลเขาจะมีแผลเล็กๆนิดเดียวนะคะ แห้งได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องทายาอะไรนะคะ ก็คือปล่อยให้เขาแห้งตามธรรมชาติได้เลยค่ะ การเก็บก็ไม่ยากนะคะ ก็คือคีบที่บริเวณข้างลำต้นของ ของหน่อของเขานะคะ แล้วก็บิดนิดหน่อยนะคะ เขาก็จะหลุดออกมานะคะ ก็คือบิดนิดเดียวนะคะ เขาก็จะเสียงแก๊กนะคะ ก็คือ หลุดออกมาจากต้นแม่แล้วนะคะ จริงๆจะปล่อยไว้เป็นฟอร์มกอก็ได้นะคะ แต่ว่า เราคิดว่าเด็ดหน่อออกดีกว่านะคะ ก็คือ เดี๋ยวแม่เขาก็จะออกหน่อใหม่นะคะ แล้วก็พอดีสวนเราไม่ค่อยมีเวลานะคะ ที่จะมาเปลี่ยนกระถางเนาะ เพราะนั้นก็คือเราจะยืดเวลาในการเปลี่ยนกระถางสักนิดนึงออกไปนะคะ ก็คือ ก็จะอาศัยการเก็บหน่อไปก่อนนะคะ ถ้าปล่อยไว้เป็นฟอร์มกอก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ก็ต้องเอาไปเปลี่ยนกระถางหน่อยเนาะ พอเรามีปริมาณเยอะๆ เราก็จะ หาเวลาเวียนมาเปลี่ยนกระถางให้ค่อนข้างลำบากนะคะ มันก็มีส่วนอื่นที่เราจะต้องเร่งรีบนะคะ พวกที่เป็นพอตเล็กๆอะค่ะ อันนั้นเราก็ต้องทำการเปลี่ยนกระถางเนาะ ส่วนตัวนี้ก็คือให้เขารอไปสักหน่อยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลัง แต่ถ้าเราไม่เอาหน่อออกนะคะ หน่อของเขาก็จะ ไปเบียดลำต้นนะคะ ลำต้นของแม่เขาหนามเอย แล้วก็ต้นของเขาไปปกปิดต้นแม่เขานะคะ ก็จะทำให้มีความชื้น มาสะสมนะคะ แล้วก็เป็นคราบ แล้วก็เป็นแผล ที่บริเวณข้างๆลำต้นของแม่เขานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวใช้ระยะเวลาหนึ่งเมื่อเขาเติบโตไปเขาก็จะ ไล่ลงมานะคะ ก็คือจะไล่ผิวเดิมลงมานะคะ เพราะว่า ผิวที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือจะแตกยอดออกมานะคะ เราก็จะไล่ลงไปนะคะ ผิวเดิมก็จะถูกไล่ลงไปค่ะ ก็จะ ไม่เห็นผิวที่ไม่สวยนะคะ นี่ก็ยืดนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เก็บไปก่อน ถ้าใครอยากให้เป็น ต้นป้อมๆเตี้ยๆก็สามารถตัดได้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเอาไปปลูกใหม่ก็คือ สามารถที่จะชำขึ้นมาใหม่แล้วก็ตัดที่ บริเวณ กลางๆลำต้นก็ได้ค่ะ ประมาณช่วงนี้ค่ะ ก็จะทำให้เขาเป็นกอใหม่ได้นะคะ ก็คือต้นจะไม่ยืดยาวนะคะ บางต้นก็ โดนเบียดแล้วก็ร่วงลงมานะคะ ก็ ดูเขาจะพยายามที่จะเกิดให้ได้นะคะ ก็จะมีรากออกมานะคะ ที่บริเวณ ด้านล่างของต้นเขานะคะ นี่ก็เอาไปปลูกใหม่ได้นะคะ แต่ถ้าต้นไหนนะคะ โดนเบียดออกมาแบบเราไม่ได้ที่จะมา ไม่ได้ที่จะมาเปลี่ยนมาดูแลเขานะคะ ก็จะทำให้ตายนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็คือเขาโดนเบียดแล้วก็หลุดออกมาจากต้นนะคะ แล้วก็ต้นเขาไม่โดนดินนะคะ ก็ทำให้เขา แห้งเหี่ยวแล้วก็ตายไปนะคะ เด็ดง่ายมากนะคะ คีบแล้วก็หมุนเข้านิดหน่อยนะคะ ก็หลุดแล้วค่ะ เนี่ยบางต้นก็ถึงขั้นแบบ มีรากออกมานะคะ พร้อมกับการงอกมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีรากออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราให้เวลาต้นแม่เขาสักหน่อยนะคะ เดี๋ยว ก็จะไล่แผลไล่โคนเดิมทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ เตรียมจะเป็นฟอร์มกอกันนะคะ ต้นไหนที่อยู่ใกล้ดินหน่อยเขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองนะคะ ก็มีรากแทงรากออกมาเลยนะคะ เห็นตัวอะไรไหมคะทุกคน เจ้าแมวเหมียวน้อยของเราเองนะคะ อยากเข้ามาในโรงเรือนนะคะ แต่เราไม่ให้เข้านะคะ กลัวเขาจะมา เหยียบต้นไม้ของเรานะคะ ปันปันเมียว เมียว <laughs> สนมากนะคะ น่ารัก น่ารักของเขานะคะ เหมียวเหมียว ส่วนตัวนี้เป็นยิมโนแคลิเซียมนะคะ หน่อที่โผล่ออกมานี้นะคะ มีขนาดใหญ่แล้วนะ เราก็สามารถที่จะเด็ดไปปักชำได้เช่นกันนะคะ ก็เด็ดง่ายๆเลยคล้ายๆกับโลบิเวียนั่นแหละค่ะ ก็คือ บิดนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีแผลเล็กๆนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็ปล่อยให้แผลเขาแห้งไปเองนะคะ ก็ไม่ต้องไปทายาอะไรเนาะ ก็สามารถเอาไปชำได้นะคะ อันนี้ก็ ง่ายมากนะคะ นี่ก็เป็นแผลเล็กนิดเดียวนะคะ เวลาเราบิดไปนิดเดียวเขาก็จะแก๊กนะคะ แก๊กก็คือเขาหลุดจากต้นแม่แล้วนะคะ ถ้าเล็กมากก็ไม่ต้องเด็ดนะคะ แต่ว่าอันนี้เราเห็นว่าเขาเบียดกันมากนะคะ ก็เลยเด็ดออกนะคะ เพราะถ้าปล่อยไว้ก็จะเบียดกันนะคะ หรือบางต้นถ้าเกิดเขาหลุดแล้วก็เราไม่เห็นนะคะ เขาก็จะอาจจะเหี่ยวนะคะ แล้วก็ตายนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไหนๆเด็ดแล้วเราก็จะเด็ดไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าไม่เด็ดสักทีเนาะ เขาก็จะซ้อนๆอัดๆกันอย่างนี้นะคะ ต้นแม่ก็จะเป็นแผลด้วยนะคะ เนื่องจากว่าโดนหนามของลูกนะคะ แล้วก็โดนลำต้นของลูกนะคะ ปิดบังลำต้นไว้นะคะ แล้วก็พอเจอน้ำเจอความชื้นอย่างเงี้ยก็มีผลต่อสีผิวของต้นแม่นะคะ อันนี้เป็นยิมโนบันเดนัมนะคะ เพิ่งออกดอกแล้วก็มีติดฝักด้วยนะคะ บางฝักก็อันนี้ไม่สมบูรณ์นะคะ แบบนี้เดี๋ยวก็จะร่วงโรยนะคะ ฝักไหนสมบูรณ์เขาก็จะมีเมล็ดให้นะคะ นี่ก็รอฝักสุกค่ะ อันนี้ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ มาผสมเกสรให้ไม่ทันนะคะ รู้สึกว่าไม่น่าจะติดฝักนะคะ ต้นนี้ ไม่เป็นไรค่ะ มาเรื่อยๆ แล้วก็งานสวนหลายอย่างนะคะ ก็จะไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นลูก แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ ไม้เมล็ดทั้งหมดค่ะ นี่ก็ยิมโนด่างนะคะ ตอนเป็นดอกก็ก้านดอกก็ด่างนะคะ พอติดฝัก ฝักก็ยังติดด่างอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้สวยงามนะคะ น่ารักดีอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ชำหน่อไว้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ย้ายลงกระถางให้เขา รอเราไม่ไหวนะคะ ติดฝักซะเลยนะคะ ติดฝักคาพอตไปเลยค่ะ นี่ก็ต้องแยกแล้วก็ยังไม่มีเวลาแยกนะคะ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนแล้วค่อยหาเวลามาแยกให้นะคะ พวกนี้ก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนดินแล้วนะคะ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเช่นกันค่ะ งานค้างคาเยอะมากนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ เจ้า คางคกน้อยของเรานะคะ อันนี้เลี้ยงตั้งแต่เป็นพอตนะคะ เพื่อนๆเขาก็มีแบบตายไปด้วยนะคะ แล้วก็ต้นที่เหลือนะคะ ก็ มี โตขึ้นมา รอเราไม่ไหวแล้วนะคะ ปล่อยให้อยู่ในพอตนานเลยนะคะ ก็ จนตอนนี้จากเล็กๆ จนโต โตมากแล้วนะคะ นี่ก็เตรียม เตรียมจะเป็นดอกได้แล้วนะคะ ไซส์พวกนี้ ก็เดี๋ยวต้องหาเวลามาแยกเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะว่าเขาเบียดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเสียทรงนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้นะคะ เจ้าดินสอดำนะคะ นี่ก็ติดฝักแล้วก็มีดอกนะคะ คาดว่าคืนนี้ก็มีดอกบานนะคะเนี่ย ดอกน่าจะบานคืนนี้นะคะ ดอกหอมมากนะคะ เวลาที่ดอกเขาจะบานนะคะ ชอบเข้ามาในโรงเรือนตอนดึกๆนะคะ เพื่อมาดมดอกเขานะคะ ดมชนิดที่ว่ากลิ่นดอกจนจะหายหมดนะคะ เพราะสูดเอาไปหมดเลยค่ะ หอมมากค่ะ หอมแบบหอมละมุนสดชื่นนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้หอมแบบปวดหัวนะคะ นี่ก็พวกเฟเลียนะคะ กำลังติดฝักกัน นี่ก็อยู่ในกระถางนี้หลายปีแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็อยู่นานแล้วเหมือนกันค่ะ ก็เอาไว้ก่อนนะคะ ยังเหลือพื้นที่นิดหน่อยให้โตไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกระถางอื่นกันก่อน แล้วก็ไปชำหน่อก่อนนะคะ งานสวนนี้ก็จะมีอะไรให้เราเล่นอยู่ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่างนะคะ ก็จะมีอะไรให้ทำเรื่อยๆนะคะ สนุกสนานกันเนาะ ชาวสวนทั้งหลายก็จะมีความสุขในแต่ละวันนะคะ ที่ได้อยู่กับไม้เนาะ นี่ก็เป็นลูก แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด เหมือนกันค่ะ นี่ก็อัดแน่นกระถางแล้วนะคะ ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนกระถางให้เหมือนกันค่ะ น่าสงสารมากเลย เต็มกระถางเลยนะคะ งานค้างค่ะ เยอะแยะไปหมดค่ะ มีความสุขนะคะ สนุกสนานกับการทำสวนนะคะ ต้นนี้มีแอบติดด่างนิดนึงนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นยิมโนคิสนะคะ เป็นคริสตาต้านะคะ ลักษณะคริสตาต้านะคะ ก็คือ ปกติแล้วเนี่ยยิมโนเขาก็จะเป็นหัวเดี่ยวๆแบบนี้เนาะ แต่อันนี้ก็คือมีลักษณะพิเศษนะคะ ก็ เรียกว่าเป็นความผิดปกติของธรรมชาตินะคะ ความผิดปกติของ พันธุกรรมเขานะคะ ก็จะทำให้หัวของเขานะคะ บิดบิดเบี้ยวๆนะคะ ก็คือไม่ได้เป็นหัวเดียวเนาะ นี่ก็จะเป็นหัวแบบ ยาวๆไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็แต่ว่าทาง นักเล่นนะคะ ก็นิยมอีกแหละ มันเป็นเนื่องจากความแปลกประหลาดนะคะ แล้วก็ เกิดได้จำนวนน้อยมากนะคะ ก็ทำให้พวกคริสตาต้าเนี่ยค่ะ เป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็มีราคาสูงกว่า ต้นปกตินะคะ อาจจะเจอ หนึ่งใน หนึ่งพัน ต้น หนึ่งใน หนึ่งหมื่น ต้นนะคะ นี่ก็อยู่รวมๆกันนะคะ อยู่นานมากแล้วนะคะ ก็อัดกันแล้วค่ะ ต้องหาเวลาตัวนี้ต้องเร่งที่จะเปลี่ยนกระถางให้เขาอยู่เดี่ยวๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาเบียดเบียดเสียดกันไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ทรงต้นเสียนะคะ ก็ปล่อยไว้ นานมากไม่ได้ค่ะ นี่ก็เบียดกันเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็คือยังไม่เสียทรงอะไรมาก แต่ถ้าปล่อยนานๆนะคะ มีเสียทรงได้นะคะ นี่ก็ กระถางเดี่ยวก็ เต็มกระถางแล้วเหมือนกันนะคะ แน่นค่ะ นี่ก็ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ เพื่อให้เขาเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ เหมือนหนอนเลยนะคะ ก็มีความน่ารัก อีกแบบหนึ่งนะคะ หนอนน้อย หนอนน้อย นี่ก็เป็นหน่อที่เราเด็ดมาได้ทั้งหมดนะคะ ในวันนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณสองวันนะคะ เพื่อให้แผลของน้องเขาแห้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปชำนะคะ ก็จะได้ต้นใหม่ขึ้นมานะคะ ค่ะ สำหรับท่านใดที่มีคำถามนะคะ อยากจะสอบถามเกี่ยวกับวิธีการชำหน่อหรือการเลี้ยงดูแคคตัสนะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้ทางช่องทาง YouTube นี้นะคะ หรือจะสอบถามทางเพจ Facebook ของเราก็ได้นะคะ แคคตัสเปื้อนฝุ่นค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ติดตามคลิปถัดๆไปนะคะ ที่เราจะมีการนำความรู้และประสบการณ์มาแบ่งปันเช่นนี้อีกนะคะ สำหรับวันนี้แคคตัสเปื้อนฝุ่นก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ